ความเดินตอนที่แล้ว ของเตย 5G Thailand ทุกคน ไม่ต้องถามอะไรมาก เนี่ย แต่จะวางแผน เข้าไปชั้น2ของตึก B ตึกทั้งสองข้างแหละ แต่คงว่า มันมี security หน่อยอ่ะ เดี๋ยวเตยจะบอกลักษณะให้นะ มันมีลักษณะคือมันมีแบบนี้ คือว่ามันเป็นคือตึกทั้งสองมันค่อนข้างอันตราย และมีกระสุนสัก 3,000 นัด นับ ทางเดียวที่จะแก้ได้คือ 1 3 5 2 4 3 1 1 1 2 2 1 1 3 ซึ่งมีคำ อธิบายคงไม่ยาก แต่ว่า ค่อนข้างเข้มงวดอย่างดีเลย แต่เขาว่า จะต้อง แก้ไขกับพัซเซิล ที่อยู่ข้างล่าง ก่อน ซึ่งมีทั้งหมด9 หลักไม่สิ มีทั้งหมดจำนวนที่มีแต่9ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9ซึ่งมันมีแบบไม่ค่อยยากหน่อย ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างยากมาก คนที่รู้เรื่องน่าจะเป็น หน้ากาก สุนัขจิ้งจอกนะ สงสัยต้อง จัดการเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหล นายเองเหรอ เอ้า พัซเซิลอันนั้นเหรอ ขอบใจ แค่นี้แหละ แต่ได้ พัซเซิลนี้แล้ว ซึ่งพัซเซิลนี้ไม่ค่อยยาก เพียงแค่ จุดอันนั้น อันแรก อยู่มุมอันนี้เลย แล้วก็มุมที่5 อันที่7 3 9 4 2 6 8 ซึ่งมันต้องถูกด้วย แต่เขาว่าเตยก็ทำถูกเหมือนกันแหละ ซึ่งมันเป็นแบบไม่ค่อยยากเลย ง่ายๆ แล้วก็ให้วงเป็นวงแหวนเหมือนกับกากบาทแล้วก็บวกแบบนี้เลย ซึ่งมันจะได้เลขที่เท่าเทียมกัน แบบนี้ แต่เขาว่าตรงกลางจะมีเลข5อยู่ ให้ไปเท่าเทียมกับเลขอันนั้น ซึ่งเตยใช้รหัสนี้ถูกมากเลย ส่วนรหัสนั้นอันที่มันถูกที่สุด น่าจะเป็น 456 นะ มันเป็นเลขที่เท่าเทียมกันที่สุด จากนั้นเตยคิดว่าเตยจะจัดการให้เรียบร้อยก่อน แต่ก่อนอื่น แถวนี้มันเงียบมากด้วย ทุกคน เพื่อหาที่คุยที่อื่นกัน อ้อแต่เตยมี เลยจะเก็บไว้กิน ด้วยระหว่างทาง ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย น่าจะไปที่ห้องนะ เดี๋ยวเตยต้องจัดการเก็บที่นอนกัน เรียบร้อยแล้วสว่าง มากเลย อ้อ แล้วก็เตย แอบว่าระหว่าง ที่ดูโทรศัพท์นะ เนี่ยเป็นรูปหมอกระดำนั่นแหละ ตรงสเปคเตยเลย ทุกคนคงไม่เข้าใจว่าทำไมเตยถึงว่าเตยทำไม ถึงมันจะมืดก็ตาม แต่ว่ามันก็ดีนะ แล้วออกจากห้องละ ลืมอะไรมา มาม่า กินแค่ห่อเดียวพอละ หลังจากเนี้ยเตยคิดว่าเตย จะหาทางเอาตัวรอดแล้ว จากที่เตยอ่ะ ได้ศึกษามา พอมีเรื่องนึงที่ ค่อนข้าง ผิดระเบียบนิดนึง เตยจะ แก้ไขไปกินขนมไปนะหรือกินมาม่าดิบไปแหละ ตอนเนี้ย เตยคิดออกแล้วล่ะ ต้องเป็นคือ ตอนเนี้ยเตยจะบอก อะไรอย่างเงี้ย อันแรกเลย มันจะมีตรงเป้าอยู่ใช่ไหมตรงกลางมันจะมี ปุ่มปิด เครื่องส่งสัญญาณ security อยู่ แต่ว่ามันต้อง ใช้อะไรบางอย่างบางหนึ่ง ยิงเข้าไปหรือว่าเอาสอยออกมาเลย ซึ่งเตยอ่ะนึกออกแล้วล่ะ ว่าเป็นอะไร ไม้กวาดแน่ แต่ว่ามันห่างประมาณสัก2 เมตร แหละ2 กระเบื้องแหละ2 กระเบื้อง มันแก้ไขไม่เยอะมาก แต่เพราะว่ามันมีทางเดียวกันคือ ตอนละ2กระเบื้องมันจะมีอันใดอันหนึ่งที่แข็งอันใดอันหนึ่งที่ ไม่แข็ง นั่นคือ กระเบื้องแรกมันค่อนข้างแข็งถึงกระเบื้องแต่ว่ากระเบื้องที่สองมันต้องรอให้มันแห้ง ซึ่งเตยอะนึกแผนใหม่แล้ว นั่นคือ ต้องหากระเบื้องอันใดอันหนึ่ง ที่มันดีดี แล้วก็มาแปะแต่ว่าถ้าอยากให้มันติดเยอะ นั่นคือ ต้องใช้ค้อน แต่ว่าไม่ต้องเอาเป็นค้อนเหล็กนะเอาเป็นค้อนยางแหละ เอามาซะ อันเดียว พอ แต่ว่ามีบางอย่างบางอย่างที่มัน ผิดปกติมากสุดคือ กระเบื้องนั้นมันไม่ใช่กระเบื้องธรรมดามันเป็นกระเบื้องปีศาจ มันวิ่งหนีได้ <coughs> หรือไปไหนได้ด้วย ซึ่งเตยจับได้เหมือนกัน จับซดแน่นเลย แล้วมาแปะด้วยพอแปะเสร็จปุ๊บมันก็ขยับไปเยอะไม่ได้จน กระเบื้องนั้น กลายเป็นกระเบื้องธรรมดา เลย ดูต่อ EP 2 นะ